ปีใหม่นี้กลับมาอีกครั้ง จัดเต็มกว่าเดิม กับโครงการส่งความสุขปีใหม่มอบให้เกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำปี 2566 ส่งมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่เกษตรกรพี่น้องชาวไทย พบกับกิจกรรม เพิ่มสุขปีใหม่ เที่ยวทั่วไทย สุขใจไปกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดให้เข้าชมอควาเรียม ฟรีทั้งหมด 11 แห่ง พบกับอุโมงค์ตู้ปลาขนาดใหญ่ สัตว์น้ำหาดูยาก โชว์ให้อาหารปลา ครบเครื่องเรื่องตื่นตาตื่นใจ ราวกับว่าอยู่ในโลกใต้น้ำ จัดแสดงข้อมูลด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเศรษฐกิจ พร้อมมอบพันธุ์สัตว์น้ำจืดให้กับเกษตรกรและผู้นำชุมชนทั้งหมด 43 แห่ง นอกจากนั้นพบกับกิจกรรม เสริมพลังปีใหม่ จำหน่ายสินค้าราคาพิเศษ สินค้าเกษตรคุณภาพ โดยการจัดจำหน่ายกระเช้าปีใหม่ และผลิตภัณฑ์ประมงคุณภาพในราคาพิเศษ จากร้าน Fisherman Shop ที่รวบรวมสินค้า และผลิตภัณฑ์ประมงจากทั่วสารทิศที่มีคุณภาพ มาจำหน่ายภายในร้าน มาพบกันได้ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไป ห้ามพลาดเลยนะคะ